เคยฝันว่าปลูกต้นไม้ไหมครับ นอกจากต้นไม้แล้วมันจะยังมีดินอ่อนๆ รู้สึกถึงแสงแดดอุ่นๆ ในฝันมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกสงบในใจ บางครั้งต้นไม้ในฝันไม่ได้เป็นเพียงแค่การเติบโตของพืช แต่มันคือตัวแทนของความหวัง ความพยายาม และความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรา บางคนฝันว่ากำลังปลูกต้นไม้ด้วยมือเปล่า สัมผัสดินนุ่มและรู้สึกถึงความชื้น ฝันนี้สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่จากจิตใจที่เรากล้าลงมือทำ สิ่งที่เราทำในช่วงนี้ แม้จะยังไม่เห็นผลของมันทันที แต่จะค่อยๆเติบโตเป็นความสำเร็จ ที่เราจะภูมิใจในอนาคตอย่างแน่นอน บางคนก็ฝันว่ารดน้ำต้นกล้าต้นไม้เล็กๆทุกเช้า เป็นเหมือนกิจวัตรที่เราทำด้วยใจ แปลว่าเราเป็นคนมีวินัย รู้จักค่อยๆสร้างสิ่งใหญ่จากจุดเล็กๆ ความฝันนี้สะท้อนถึงช่วงเวลาที่เรามีความอดทน และมันจะกลายเป็นคำตอบ และกลายเป็นการแก้ปัญหาของทุกๆอย่าง บางคนก็ฝันว่าต้นไม้ที่เราปลูกเริ่มแตกยอดอ่อน บ่งบอกถึงการเติบโตทางจิตใจและชีวิตของเรา สิ่งที่เราเคยเหนื่อย เคยสงสัยว่าทำไปทำไม ตอนนี้มันกำลังเริ่มออกผลให้เราเห็นแล้ว บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ในกระถางใบเล็ก ฝันนี้แปลว่าเรากำลังเริ่มต้นสิ่งดี ในขอบเขตที่ปลอดภัยครับ แต่ฝันนี้ก็เตือนด้วยว่าอย่ากลัวการเติบโต เพราะบางครั้งการกล้าออกจากพื้นที่เดิมๆ ออกจาก comfort zone ออกจาก safe zone ของเรา มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราสูงขึ้น เติบใหญ่ขึ้น เติบโตขึ้น และมีคนเคยฝันว่าปลูกต้นไม้กลางสายฝน ฝันนี้สื่อถึงความเข้มแข็งจากภายใน เราไม่กลัวที่จะเปียก ไม่กลัวความลำบาก สิ่งที่เราทำในยามเหน็ดเหนื่อย มันจะกลายเป็นพลังผลักดันให้เราก้าวไปไกลกว่าที่เขาเราเราคาดไว้ บางก็ฝันว่าพยายามปลูกต้นไม้ในดินที่มันแข็งๆ ที่มันขุดยากๆ ความฝันนี้สะท้อนถึงความพยายามในสภาวะที่มันไม่เอื้ออำนวยเลยครับ แม้ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะช้า แต่เราจะได้รากฐานชีวิตที่แข็งแรงกว่าเดิมฮะ บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้กับคนที่เรารักหรือคนในครอบครัว ฝันนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่กำลังงอกงาม ต้นไม้ในฝันคือตัวแทนของอนาคตที่มีร่วมกัน ที่กำลังเติบโตขึ้นทีละน้อยทีละน้อย บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ และต้นไม้มันก็เหี่ยว ต้นไม้มันก็ตาย ไม่ต้องกลัวนะครับ ฝันนี้ไม่ได้สื่อถึงลางร้าย แต่ฝันนี้มันหมายถึงการปล่อยสิ่งที่มันหมดเวลาไป เพื่อให้สิ่งใหม่ที่มีจะได้เติบโตทดแทนขึ้นมา บางคนก็เคยฝันว่าปลูกต้นไม้ และต้นไม้นั้นมันก็โตเร็วผิดปกติ ฝันนี้บอกถึงความสำเร็จที่มันมาถึงไว แต่เตือนให้เราระวัง เพราะว่ารากฐานที่ยังไม่แน่น ความหมายคือตรงนี้ครับ อย่าประมาทกับความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้อยู่ริมหน้าต่าง แสงแดดส่องอุ่นพอดีมากเลย สื่อถึงการเริ่มมองโลกในมุมใหม่ จิตใจที่เคยหมองหม่นกำลังได้รับแสงแห่งความหวัง นี่คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งฮะ บางคนก็เคยฝันว่าปลูกต้นไม้ในสวนที่มีเสียงนกร้องและมีลมพัดเบาๆ ความฝันนี้เต็มไปด้วยพลังบวก ฝันนี้คือสัญญาณว่าชีวิตของเรากำลังเดินในจังหวะที่ถูกต้องและสงบ และมีใครเคยฝันไหมครับว่า มีคนมาช่วยเรารดน้ำต้นไม้ ฝันนี้หมายถึงแรงสนับสนุนสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่หวังดีกับเรา โดยที่เขาไม่ได้ว่า โดยที่เขาไม่ได้ หวังผลตอบแทนอะไรเลย แล้วก็เราก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเขาจะมาช่วยเรา บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ในตอนคืน ในยามค่ำคืนคุณไปปลูกต้นไม้ และมี มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมา ฝันนี้สื่อถึงความดีที่เราทำด้วย ทำโดยไม่ได้โอ้อวด ไม่ได้อยากให้ใครเห็น ผลของการทำสิ่งดีแบบเงียบๆ จะงอกงามและงดงามยิ่งกว่าที่เราได้คาดไว้อีกครับ บางคนก็ฝันว่าเห็นต้นไม้ที่เราปลูก เริ่มออกดอกบานสวยสะพรั่งเต็มต้นเลยฮะ ฝันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมาก แปลว่าเราจะได้เห็นผลแห่งความพยายามของเราเองในไม่ช้า เพราะมันคือดอกไม้แห่งความหวังที่เราเพาะไว้ด้วยมือและใจเราเอง บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ปลูก อ่า ปลูกต้นไม้ที่มีผล และผลของมันน่ะก็ออกมาเป็นผลที่อวบอิ่มอุดมสมบูรณ์ บ่งบอกถึงโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์และสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต ฝันนี้ยังหมายถึงผลตอบแทนจากการที่เราไม่ยอมแพ้อีกด้วยฮะ บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ในดินสีทองอารามสว่างมาก สื่อถึงจังหวะชีวิตที่ดีเยี่ยม ทุกอย่างที่เราทำตอนนี้จะงอกและงดงามราวกับต้นไม้ที่มีราก แล้วก็แสงแดดก็เชิดชูมัน ทำให้มันโตขึ้น สว่างขึ้น เป็นสีทองอาราม ชีวิตเราจะดีขึ้น บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ในกระถางที่มันบิ่นมันแตกนิดนึง แตกน้อยนึง แปลว่าเรากำลังพยายามอยู่ แม้ในสภาวะที่มันไม่สมบูรณ์ ไม่เพอร์เฟกต์ ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจ ฝันนี้เตือนให้เราอย่าลืมซ่อมใจตัวเองด้วยครับ ก่อนที่เราจะปลูกสิ่งใหม่ต่อ บางคนก็ฝันว่าเห็นต้นไม้ที่ปลูกไว้นานละ และต้นไม้มันก็กลับมางอกงามอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงผลแห่งความดี สิ่งที่เราเคยทำกำลังกลับมาส่งผลในปัจจุบัน หรือสิ่งที่เราเคยหวังไว้นาน มันกำลังกลับมาเริ่มให้เห็นผลของมันอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้อยู่ แล้วก็มีคนแปลกหน้าเดินมาชื่นชม ฝันนี้บ่งบอกว่าความตั้งใจของคุณ ความตั้งใจของเราที่เรามุมานะพยายามมาตลอด เริ่มเป็นที่รับรู้ และอาจนำมาซึ่งชื่อเสียงหรือความภูมิใจจากผลงานที่เราได้ลงมือทำเอง แล้วก็มีคนฝันว่าปลูกต้นไม้ในสวนกว้างเต็มไปด้วยแสงแดด ฝันนี้เปี่ยมไปด้วยพลังของความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ชีวิตเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวังครับ บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ แล้วรากของต้นไม้พันกันแน่นเลย ฝันนี้สื่อถึงชีวิตที่เริ่มซับซ้อน หรือภาระที่เกี่ยวพันกันหลายด้าน และก็เตือนว่าเราอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญ เพื่อให้ทุกอย่างเติบโตไปพร้อมกันและจะไม่ได้พันกันยุ่งเหยิงจนเราไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาจากตรงไหนก่อน บางคนก็ฝันเห็นผลไม้จากต้นที่เราปลูก แต่ผลไม้นั้นนะมันหล่นลงพื้น ฝันนี้แปลว่าสิ่งที่เราทำกำลังส่งประโยชน์ ส่งต่อประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น มีคนอื่นได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วย บางทีบางทีสิ่งดีๆที่เราสร้าง ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครต่อใครได้อีกหลายคนครับ บางคนก็ฝันว่าปลูกต้นไม้ แล้วมีนกมาทำรังอยู่บนกิ่งไม้ มาทำรังบนพุ่มไม้ ฝันนี้สื่อถึงความมั่นคงทางจิตใจ และภาวะที่เรารู้สึกอบอุ่น ไม่ไม่ว่าจะเป็นอยู่ด้วยตัวเองแล้วรู้สึกอบอุ่น หรือว่าอยู่กับครอบครัวและอบอุ่น เพราะเรากำลังสร้างพื้นที่สร้างบ้านของความสุข ให้เกิดขึ้นในชีวิตจริง บางคนฝันว่าปลูกต้นไม้ที่มีใบไม้สีทองอารามสวยมาก ฝันนี้ชัดมากครับ เป็นสัญญาณของโชคลาภ ความรุ่งเรืองและสิ่งดีที่กำลังจะมาถึง ชีวิตของเรากำลังผลิบาน พร้อมแสงทองแห่งความสำเร็จ โดยรวมแล้วครับ การฝันว่าปลูกต้นไม้ คือภาพแทนของการเพาะความหวัง การปลูกความหวังด้วยความอดทน และการมีศรัทธาในตัวของเราเอง ไม่ว่าดินจะดีหรือแข็งเพียงใด หากคุณไม่หยุดรดน้ำพรวนดินดูแลมัน วันหนึ่งความฝันนั้นก็จะเติบโตเป็นร่มเงาแห่งความสุขที่เราสร้างขึ้นมาเอง ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ฝันว่าปลูกต้นไม้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายสบายเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ